นิทานส่งเสริมการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่อง สระลดรูป และสระเปลี่ยนรูป ชุดที่สาม สระอัว ลดรูป กระต่ายแสนซน ตอน ไปทะเล วันนี้พ่อแม่กระต่ายชวนแสนซนไปเที่ยวทะเล แสนซนดีใจ รวบรวมของใช้ใส่กระเป๋าด้วยความรวดเร็ว มาถึงทะเลในช่วงบ่าย พ่อแม่กระต่ายช่วยกันทำอาหาร แสนซนสวมหมวกลวดลายสวยงาม เตรียมตัวไปเดินเล่นริมชายหาด ลมพัดเย็นสบาย แสนซนเห็นกรวดทรายมากมายริมทะเล เห็นปูเสฉวนเดินกันเป็นขบวน ช่างน่าเอ็นดู แสนซนเดินต่อ ริมหาดมีต้นมะพร้าวสูงลิ่ว ข้างบนมีลิงตัวอ้วน ท่าทางโอ้อวด ถือขวดน้ำ มันกำลังกินกล้วย แสนซนกลัวมันร่วงจากต้นไม้เสียจริง เดินต่อมา เห็นตู้ขายผลไม้ มีฝรั่งแช่บ๊วย มะม่วงกวน องุ่นอีกหลายพวง พร้อมผลไม้อื่นๆอีกมากมาย แสนซนเห็นลูกค้ารวย ซื้อผลไม้หลายถุง ริมทะเล แสนซนเห็นซากอวนของชาวประมงลอยมา จึงเก็บไปทิ้งถังขยะ แสนซนเดินจนปวดขา กลับมาหาพ่อแม่กระต่าย แม่กระต่ายใจดี ทายานวดแก้ปวดให้ ครอบครัวกระต่ายมีความสุขที่ได้มาเที่ยวทะเล พวกเขาทานมื้อเย็นด้วยกัน แล้วรีบเข้านอน เช้าวันพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน